อยู่กันที่เวทีมวยอตกครับกับผมมงคลน็อกดาวน์ศึกมวยดีวิถีไทย วันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่สองของรายการครับการถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี สามสิบหก ครับเป็นการปะทะกันระหว่างแม็คนั่มเพชรบ้านบึงว่าแม็คนั่มโตโยต้าระยองเดิมเหรอครับ เจอกับพรพยัคฆ์ลูกสวนครับ คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ แย่งกันเกิดครับ ผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งมวยทั้งคู่ครับ สองฟอร์มหลังของกางเกงสีแดงครับแพ้คะแนนเพชรกฤษดาสิทธิ์ เหมียวที่เวทีมวยอตก และไฟล่าสุดครับ พลาดท่าแพ้ ที เค โอ ยกที่สามจากปางามปอประมุข ส่วนสองฟอร์มของกางเกงสีน้ำเงินครับ ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเช่นกันครับสองฟอร์มหลังเขาแพ้ ที เค โอ ยกสอง ขุนพลเอกเมืองนนท์ไฟล่าสุดครับก็ ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับแพ้คะแนนเพชรกฤษดาพักยกทีเอชที่อตก เมื่อ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกครับอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ สิบเก้า ว่าชกไปชกมาครับ ราคาตลาดทรัพย์ความได้เปรียบตอนนี้ครับกลับมาอยู่ทางด้านมุมแดงครับได้เปรียบอยู่ ห้าสอง ยกที่สามครับตอนนี้ครับเด้งเข่าซ้าย นี่ครับ บรรยากาศเริ่มมาเสียงเชียร์เริ่มมีครับเกมเริ่มจะเดือดขึ้นเรื่อยๆครับยัดเข่าซ้ายระวังในล็อกฟันศอกซ้ายฟันศอกซ้ายคืน ขยับเดินเบียดเข้าไปครับแม็คนั่มถีบ พรพิทักษ์นี่ครับมานิ่งเหลือเกินครับ ส่วนแม็คนั่มนี่มาแข็งแรงเหลือเกินนะวันนี้ครับ ใครจะแจ้งเกิดได้ก่อนกันครับคู่นี้ครับยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้าย และเด้งเข่าซ้ายแม็คนั่ม พรพยัคฆ์ยังไม่ ยังไม่เร่งเครื่องตัวเองสักเท่าไหร่ครับนี่ครับ แข้งซ้ายอัดเข้าไปยังติดบังหนึ่งสองแม็คนั่มเข้าในคล้อง คล้องได้ไล่แขนยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้าย แล้วก็เด้งเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาตีครับดูครับเสียงเชียร์ ดีเหลือเกินครับทางด้านพร พยัคฆ์ เอาละครับเกมบนเวที โอ้โหแข้งซ้ายยังติดบังน้ำแข้งขวาจะสอกกลับแข้งขวาแข้งซ้ายอัดเข้าไป หมัดขวายังไม่ยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวายัดเข่าซ้ายคืนเสียบเข่าขวาเด้งเข่าซ้าย แล้วเด้งเข่าขวา ทีบนำเข้าไปแข้งซ้ายไม่ถึง แม็คนั่มแล้วก็หมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ตามความมันกันต่อครับเกมเวทียกที่สี่ครับคู่ที่สองของรายการศึกมวยดีวิถีไทยครับ แม็คนั่มเพชรบ้านเมืองแดงน้ำเงินพรพยัคฆ์ลูกสวน ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่สี่ครับยังอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ ห้าสอง นี่ครับจำเป็นต้องให้ พรพยัคฆ์ครับเดินเบียดเดินชนครับแล้วก็หักทิ้งลงไป ไม่สนครับตอนนี้พรพยัคฆ์เดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับเข้าในยัดเข่าขวา แม็คนั่มล็อก ล็อก ล็อกยัดเข่าซ้าย เด้งเข่าขวาแล้วก็หัก โอ้ดูการจับของแม็คนั่มครับโอ้โหมาแข็งแรงเหลือเกินครับยัดเข่าขวา แล้วก็เด้งเข่าซ้าย เทียบเข่าขวาโอ้โห แข้งขวาแม็คนั่ม พรพยัคฆ์เข้าใน เด้งเข่าขวา ครับต้องรีบคิดรีบทำครับยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับพรพยัคฆ์ เข้าในสับเข่าเทียบเข่าขวา เดินเหมือนเดิมครับลุยต่อหมัดขวาฟันศอกซ้ายเข้าในเตี้ยงเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายคืน เทียบเข่าขวาเทียบเข่าซ้าย เทียบเข่าขวาเด้งเข่าขวาโอ้โห เอาละครับบรรยากาศตอนนี้ครับ ที่มุมนี้ไฟลูกสวนครับสั่งให้เดิน แล้วคล้องคล้องแล้วยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้าย โอ้โหแต่ต้องชื่นชมแม็คนั่มวันนี้ครับมาดีเหลือเกินครับความแข็งแกร่งความแข็งแรงครับ แข้ง แล้วก็เททิ้งลงไป เบียดเบียดไปเบียดมาครับสภาพร่างกาย แข้งขวาแม็คนั่มทีบสกัด แล้วก็หมดยกที่สี่ครับพักน้ำสักครู่ ตามกันต่อเกมวิธียกที่ห้ายกสุดท้ายครับ คู่ที่สองของรายการ ตลาดครับก่อนประตูยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ อยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบอยู่ร้อยละบาท อัดฉีดต่ำๆครับทางด้านพรพิทักษ์บนล็อกตะโกนมาครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทครับถ้าพิทักษ์การกลับมาได้รับการชูมือ ทำได้ไม่ได้ครับตอนนี้ครับ โอ้ในขณะเดียวกันต้องชมแม็คนั่มครับโอ้โหวันนี้นี่มาร่างกายแข็งโป๊กครับ แข้งขวา พรพยัคฆ์ยังไม่ยอมครับตอนนี้เดินเข้าหา น่าจะมีหมัดกับศอกอย่างเดียวครับที่น่าจะเป็นอาวุธที่พลิกเกมพลิกสถานการณ์ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มเงียบกันไปแล้วครับ ก็พยายามทำเต็มที่ครับสำหรับทางด้านพรพยัคฆ์ แต่ว่าแม็คนั่มก็เห็นอาวุธหมดแล้วครับนี่ครับ หมดยกสุดท้ายครับ รอกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือเป็นทางการอีกครั้งครับนี่ครับ น้ำใจนักกีฬาครับขอโทษขอโพยครับหลังจากที่สู้กันได้สมศักดิ์ศรีครับกรรมการรวบรวมคะแนนไปที่หนึ่งครับ ไปที่สองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับแม็คนั่มครับ ก็เป็นแม็คนั่ม โตโยต้าระยองหรือว่าแม็คนั่มเพชรบ้านบึงครับเอาชนะคะแนน พรพยัคฆ์ลูกสวนไปแบบสนุกสุดมันขาดลอยท้ายๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับที่นี้ผมมรดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ